ว yeah. mm ิเนมองชคซ่กันสินี่อืมารก็ั่อนเรกัยอรเข้ากัน ป็นต่เป็นหออันจะตัองพูดก,ก,ก่อนเนาะแค่ห้องมัดน้องซแบบที่จิงถึงค่าแล้วไปกินอาหารนอกเวกับแฟนแตั้งไปยวท์อทองก่อนจีนกินแล้วก็ยังหิวก็เ่กอมมันกักินได้แต่ว่ากลับมาก็หิวขึ้กอ,องสิแม่ นี่ทุกคนออวกปเสียน,น,อ,นอือหอง่ข้าข้าเนียวข้ากันอัลมงมันยังมาอหือต่อทนีห

พักอันนี้ภาคะวนันกินกับกอกาุพงโ็เะตอแรกบอกกมักกรมักกรมักล่นใหม่ชีวกุกกระบุกใช่ไหมว่าอะไร ไม่นีฝนตกบนมือหรอแล้วมันจะไปใส่นี่แพ้มาเที่ยกับข้าวตอนแรงแตว่าเรค่อเรยพากันไปกินข้าวของนเราะว่าชิไปตลาดกับไปหมเลยโยเฉพาะคนเราตกนิดนึงแบบที่พากันไปกินข้าวา